ไม่เป็นไร
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อครับผมครับผมสวัสดีสุขุสุขนครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ช่อง FC
มาตาม
เก่าและใหม่ครับผม
มาตามนัด มาตามนัด
ครับผม
มาย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ ผมของทิศศึกใหม่ หรือว่าอดีตพระธุดงค์
ครับผม
นะครับ อดีตพระธุดงค์สัญจรนะครับคงจะจำกันได้เนาะ FC เนาะ
ผมจำกันได้
ครับงวดที่แล้วบนล่างเลยนะครับผม
ครับผมเมื่อที่แล้วอ่าในสูตรก็เข้าบนล่างครับผม
อื
เมื่อที่แล้วเข้าบนล่างเลยในสูตร
ม ครับงวดนี้ก็ทำไว้แล้ว
ทำไว้แล้วครับผมครับผมคำนวณไว้แล้วครับผม
คำนวณไว้แล้ว ครับเอาก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทีมงานคัดลอกก่อนเนาะอาจารย์
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตคัดลอกก่อนเนาะอ่ะอ่ะแอดมินถามได้นะครับผมผมขออนุญาตคัดลอกก่อน
ครับ
บอกให้น้องให้
จะลอก
มา
น้อง
ใส่ไหน
รอบนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ
อาจารย์ใหญ่
ครับผม
จะเอากระดาษไว้ไหนเมื่อกี้เนี่ย
อ่าเป็นแนวทาง
ในน้องกำลังคัดลอกอยู่
ครับเป็นแนวทางให้ FC สุผู้สุคนเอาไปพิจารณาไปเบิ่งกันนั่นล่ะคันแม่นมักก็จั่งไปหาจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะ
ครับผม
อ่า
งวดที่แล้วนี่เข้าเป็นบนกับล่างเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม ถ้าเต็มถ้าสูตรเต็มนะมันก็เข้าเลย
อ๋อ ครับ
อ่าเข้าบนล่างเนาะ
ส่วนมากนี่จะมีแต่เลขสูตรบ่ครับผม มี
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าก็รอบนี้ก็มีมีมีฝันประกอบแล้วอ่ามีฝันประกอบแล้ว
อืมเอาเอาความฝันก่อนนะช่วงคัดลอกนะครับ
ขอความฝันก่อนครับผม
ครับครับผมก็ก็ฝันอ่า เกี่ยวกับเนี่ยครับคือเกี่ยวกับอ่าคืองวดนี้นั่นพอดีมันก็ฝันเข้ากันกับอ่าใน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 สูตรพอดี
ครับผม
แต่มันมาได้ตัวเดียว
ในความฝันได้ตัวเดียว
ในความฝันได้ตัวเดียว
อ๋อ ครับผม
อ่า ในความฝันได้ตัวเดียว
น่าลุ้นนะครับ
คืออ่า คือไอ้ได้ได้ได้เลขศูนย์ตัวเดียว
ได้ 0 ตัวเดียวว่าติครับอ๋อ
ได้ศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ในความฝัน
นี่ตัวเดียวของแท้นะครับผม
วิ่งศูนย์เนาะ
วิ่ง 0
ครับผมงวดนี้คือได้ได้ศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ฝันเหรอครับ
ครับผมฝันครับผมได้ศูนย์ตัวเดียว
ฝันว่าได้ศูนย์ตัวเดียว
ครับผมได้ศูนย์ตัวเดียวงวดนี้ เขามาบอกว่าจั่งซั้น
เขาเขามาบอกว่างวดนี้มีศูนย์อย่างนี้เหรอครับอาจารย์
แม่นครับผม เขาว่าเขาว่าไอ้งวดนี้มีศูนย์เด้อได้มีมีศูนย์ศูนย์ศูนย์มาศูนย์ตัวเดียวมาศูนย์เขาให้มาตัวเดียวคือศูนย์
อื
อ่า
ม
ก็พิจารณาเบิ่ง
ภูมิเจ้าที่หรือว่าใครครับผม
ก็อ่าเป็น เป็นภูมิอยู่บ้านครับผม
ภูมิอยู่บ้าน
แม่นครับผม
บอกว่ามาศูนย์ตัวเดียว
แม่นครับผม
อืมงวดนี้มีแต่ศูนย์นะ
งวดนี้ว่ามาศูนย์ตัวเดียวว่าซั้นเขาให้ศูนย์มาตัวเดียว
อืม 0
แต่ว่าตัวประกอบนั้นเขาเขาเขาให้มาตัวเดียว เขาบ่ได้มาเป็นคู่
ครับ
ก็เลยก็เลยว่า เออ ถ้ามาจั่งซี้มันก็มันมันก็เลยเข้ากับเลขล็อกพอดี
ครับ
อ่าเลขสูตรพอดี
ครับ เป็นเลขสูตรเลขล็อก
แม่นครับผม
เลขคำนวณคำนวณเองเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับผม
อืม
ฝัน
ตอนนี้ก็กำลังคัดลอกอยู่นะครับผม
แต่ว่าก็สิมีพิเศษพิเศษให้จักหน่อยอยู่ดอกอ่าคือตัวเน้นจักหน่อย
โอ
อ่าให้ไป้จับลอตเตอรี่กันเสี่ยงโชคลาภเบิ่ง
ครับ
เพื่อมีโชคมีลาภกันเนาะ
ครับ วันนี้จะเป็นชุดเต็ม ชุดเต็มแล้วก็เน้นให้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
แม่นครับผมแล้วก็
อืม
ก็พิจารณาเอาละเบิ่งกันเอา
ครับอ๋อกำลังคัดลอกอยู่นะครับ
เน้นตัวไหนคะอาจารย์
อ่าตัวเน้นนี่เอาตัวเดียวเลยเนาะ
ครับตัวเดียวเลยครับ
เอาตัวเดียวเลย เอาเอาแปดศูนย์ครับผมให้เน้นไปเลย
อื้อหื
เน้นแปดศูนย์นะครับผม
อ เน้นตัวไหนนะครับ
เจ็ดศูนย์เอาก็
แปดศูนย์ครับผม
แปดศูนย์
ครับตัวเจ็ดตัวเจ็ดศูนย์นี่อ่าจังไดก็ให้ติดไว้เฮือนลองลองไว้ก็ได้ครับหรือว่ามักอะ
อืมลงตัวเน้นไว้เนาะ
อ่า เน้นไปแปดศูนย์ครับผม
อืมเลขล่างนี่สองสี่กับเจ็ดสอง
ครับผม
แปดศูนย์นะครับ
ครับ
จะหาซื้อได้ไหมเนี่ย
ต่อก็ให้ก็ให้ก็ให้เบิ่งตัวเดียวไว้นั่นล่ะ ตัวเดียวนั่นล่ะว่า
ครับ
ดังเนาะตัวนี้
ถ้าถ้าถ้าเลขเฮามันมันยังเดินเนาะถ้ามันบ่ย่ำที่ถ้ามันเดิน
โอ
มันก็สิตกอยู่ประมาณนี้
้
ครับผม
อ่า
แล้วเอ่อชุดสามตัวล่ะครับ อาจารย์ครับ
สามตัวนี่เอ่อก็ให้อยู่แปดแปดศูนย์เนาะ
แปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์
ครับผม แปดแปดศูนย์หรือแปดเจ็ดศูนย์ตัวรองมัน
อื
ครับผม
ม เป็นสูตรคำนวณนะฮะ
ครับผม
ชุดเน้น ชุดเน้นก็คือ
อ่าพอดีก็สิให้ให้เบิ่งอ่าชุดเต็มของมันเนาะของงวดนี้
ครับ
ครับ
เพื่อ FC อาจสิมักในตัวอื่นก็ได้
ครับ
ก็ให้เบิ่งในหัน
ครับ เลือก
อืม
อ่าให้ให้เลือกในในในสูตรเต็มได้
ในสูตรนั้นได้ นะครับผม
อ่า
อันนี้คืออดีตพระธุดงค์สัญจร
ครับอ่ะอาจารย์ชูให้ดูหน่อยครับผม
ครับผม
ถอยถอยหลังไปไหนครับ
เนาะกับ กับเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
ครับ
อยู่ประมาณนี้ล่ะ
อืม คือเป็นชุดเต็มใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ในวงกลมนี่คือเน้น
เน้นครับผมก็ให้ให้เน้นตัวเดียวเลยครับตัว
ตัวไหนครับแปดศูนย์
ตัวนี้เนาะ
แปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์นะครับนะครับแปดศูนย์
โอ
ตัวนี้ครับผมแล้วก็ให้เป็นแนวทางเนาะแนวทางพิจารณาเอา
้ ครับ หรือว่าใครอาจจะชอบชุดเต็มใช่ไหมอาจารย์
ครับผมใครใครอาจจะชอบชุดชุดเต็มก็ดูดูดูได้ตามนี้แหละ
ครับ
อ่า
ชุดเต็มงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ก็ถือว่าเข้าเข้าครับผม ก็ถือว่าเข้าถูกต้องก็ถือว่าเดินดี
ครับ
ไม่มีในนี้อย่าซื้อ
กี่งวดแล้วครับอาจารย์กี่งวดแล้ว
อ่า ถ้าเอาปัจจุบันเนาะ
ครับ
อ่า ปัจจุบันตอนนี้ก็ถ้าถ้าถ้านับถอยหลังที่ทำมาก็น่าจะเข้าอยู่ประมาณห้างวดนะ
ห้างวดแล้ว
ใช่ครับ
ห้างวด
ที่ว่าถ้าถ้าถ้าเอาหลังจากนั้นก็เราไม่ต้องเอานะ
ครับ
เอาปัจจุบันดีกว่า
อืม
ห้างวดเดินดี
ห้างวดเดินดี
ครับผม
ใช่ แต่ตัวนี้ตัวนี้ให้ให้ให้ติดตัวนี้ไปเลยนะ
ศูนย์
ครับผม
บนหรือล่างครับศูนย์เนี่ย
อ่า เอาเป็นข้างบนเนาะ
อืมศูนย์มาบน
ศูนย์บน
ครับเป็นข้างบนไว้เป็นข้างบนไว้
วิ่งสายวิ่งนะครับ
ครับผมเป็นข้างบนไว้ติดไว้ติดไว้ครับผมติดไว้เพราะว่าในเราตัวนี้มันมันก็ยังทันได้ดีประมาณนั้น
อืม
อ่าถ้ามันเดือนนะถ้ามันงาน
ครับ
ไม่ดับอีก
ครับผมจะอยู่ประมาณนี้แหละ
อืมไฟดับ
ครับผม แต่ส่วนมันนี้ก็ให้เบิ่งเบิ่งล่างไว้ส่วนเบิ่งล่างไว้
โดยไม่ดับ
ส่วนมากเลขของอาจารย์นี่ กรณีเจ็ดศูนย์มันจะมาศูนย์เจ็ดอย่างนี้โอกาสมาไหมหรือว่ามาตรงๆเลยครับ
ก็มีครับผมมีโอกาสครับผม ถ้าถ้ามันบ่มาจั่งซี้หรือมันสิเป็นออกออกมาเป็นเป็น08 ก็ได้แม่นครับผม
ตัวกลับ
อ๋อ ไปกลับเนาะ
ออกมาได้ครับผม
อืม
นะครับผม
ได้ได้
คือชุดนี้ไปกลับใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
แปดศูนย์ศูนย์
โอ้
ชุดไอ้ชุดไอ้มันออก02กะ
แปด
ผมก็ได้20แต่มันมาออก 02อ่ามันสามารถกลับได้
ครับ อืม ก็คือสามารถไปกลับได้นะครับ แต่ท่านเน้นคือเน้นในวงกลม
ครับผม
ครับ
พิจารณาในในในตัวนี้เนาะ
สำหรับ FC ทุนน้อยใช่ไหมครับ
แม่นครับผม คือทุนหน่อยนี่สามารถลงลงลงทุนได้
ครับ
ครับผม เอาแบบแข็งๆเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ให้เป็นพิจารณาเอาล่ะเพราะว่าเอ่อ
นี่มันไฟเนี่ย
ผู้ออกรางวัลเพิ่นก็อยู่ไกล
ลงไปไฟ
อ่า
วันนี้เขาว่าสัญจรใช่ไหมครับ
อ๋อ
ลงไปไฟ
อ่าก็บ่รู้ครับผมก็บ่ได้
ซื้อน้ำ
อืม
ก็บ่ได้ติดตามปานใดว่าสัญจรบ่
ซื้อหยัง
ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผม ชอบแนวทาง
ได้
หรือว่าจะชอบชุดเต็มนะครับ
หม้อไฟก็สิ ดำเนินงานมื้ออื่นนี่ล่ะ
ครับ
หรือจะชอบเน้นวงกลมไว้
มื้ออื่นบัดนี้ก็ยังแต่
ของอาจารย์นะครับ
ยังแต่
สามตัวก็มีสองหางเองเนาะแปด
ไดนี่ล่ะบัดนี้
ครับผม
เจ็ดศูนย์
ครับ
กับแปดแปดศูนย์
เออไดก็มื้ออื่นคือกัน
แต่ตัวนี้ตัวนี้ถ้ามันนั่นคืองามครับตัวนี้งาม
เออ ไดมันเจ็ดพันห้า
แปดศูนย์นี่คืองามเลย
ครับผมตัวนี้งาม
มันเจ็ดพันห้ามันเป็นอุปกรณ์
ตัวนี้งาม
เป็นท่อน้ำเป็นฝาเป็นหยัง
อืมครับก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับผมเป็นแนวทางครับ
ครับ
อืม
ผม
ต้อง
ผู้ใดไปผู้ใดมาพอสิได้
อยาก ครับต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ผมสำหรับแนวทางนะครับ
ครับครับผม ครับผม
แนวทางของอดีตพระธุดงค์นะครับ
อ่านั่นล่ะ
นะฮะพระธุดงค์สัญจร
อย่าสั่น
นะครับสมัยก่อนนี้ดัง
ค่ะนี่ก็โค้งสุดท้ายพระธุดงค์สัญจรสึกใหม่เนาะค่ะ
หวยนี่ถ้าถ้าเขาว่าสัญจรเนี่ยในในลอตเตอรี่เขาคือบ่บอกว่าสัญจร
บ่มีในนี้อย่าซื้อเนาะค่ะเนาะค่ะก็เป็นเลขสูตรเลขตาราง FC กับพิจารณาเป็นแนวทางชอบจังตามบ่มักกะพาน
ไม่ต้องสัญจรจริงหรือเปล่าไม่รู้ อ่า ปกติถ้าถ้ามันสัญจรในในลอตเตอรี่ก็ว่าสัญจรเด้แม่นบ่ บ่
เลือกเอาตัวเฮาชอบเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาบ่ชอบเฮาก็ผ่านได้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพระธุดงค์สัญจรสึกใหม่เนาะค่ะกะเพิ่นก็บ่ให้ทายเห็นหน้าเนาะค่ะเดี๋ยวถ้างวดหน้าก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าถ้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 าสัญจรดีนี่
งวดนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน
เลขที่ไปไปแล้วมีแต่ชุดเก่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ